อ้าวดีครับหมอ
สวัสดีครับคิว
ไปไหนมาฮะ
อ๋อวันนี้มันหยุดครับไม่ได้ทำงาน
อืมวันนี้ทานอะไรดีครับ
เอาเป็นน้ำส้มคั้น2แก้วครับ
จัดไปฮะ
ได้อีกแก้วหนึ่งเดี๋ยวไว้ให้เพื่อนหมอ
ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้ขายดีไหม
โอ้โหวันนี้ก็เรื่อยๆครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมโหน้ำส้มน่าทานเชียวมา
เอ้ย
ขอบคุณครับ
อ้าว สวัสดีคร
โอ้ยัหวัดดีคิวโหรถติดมากเลยโทษทีมา
บ
อ่ะ
ช้า
ดื่มอะไรเย็นๆก่อนเราสั่งไว้รอแล้วเนี่ย
อืมทำเป็นรู้ใจรู้ได้ไงว่าเราอยากกินน้ำส้ม
อืม ก็รู้ว่าเพื่อนชอบอะไร
ดับกระหายแก้เหนื่อยครับหมอ
ดีมาก ใช่ไหมวันนี้ร้อนมากเลยอะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนเป็นลมครับ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับผมเป็นหมอครับหลบหน่อยครับ
ขอทางหน่อยค่ะขอทางก่อนนะคะ
คุณครับคุณครับคุณครับ
ค่ะขอทางก่อนนะคะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
จับชีพจรไม่ได้เลยอ่ะใครก็ได้โทร1669ครับ เรียกรถพยาบาลมาที่นี่ด่วนนะครับแล้วบอกด้วยว่ากำลังทำ CPR ครับ
ขอทางหน่อยนะคะอย่าเพิ่งมุงนะคะข้างหลังขออนุญาตออกไปไกลๆก่อนนะคะ
นุชไปเอาเครื่อง AED มา
ได้
วางมือคว่ำประสานกันบริเวณกลางหน้าอกแนวเดียวกับราวนม แขนตึง ไหล่ตั้งฉากกับผู้ป่วย กดมือกลางหน้าอกด้วยความเร็วประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาที แต่ละครั้งกดลึก 5-6 เซนติเมตร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 28
มาแล้วค่ะขอทางเลยค่ะเครื่อง AED มาแล้วค่ะ ติดเครื่อง AED นะคะ ขอเช็คเพานะคะ
ครับ
ไม่เกินค่ะ จะสั่งช็อกแล้วนะคะฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยค่ะ ช็อกค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ครบ2 นาทีแล้วขออนุญาตเช็คค่ะ เจอสัญญาณชีพแล้วค่ะ
โอ้ยชัดฟื้นแล้วชัดฟื้นแล้ว
ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆนะครับ เจ็บตรงไหนไหมครับ ฝากด้วยนะนุช
โอ๊ยโชคดีนะคะเนี่ยที่หมอมาทัน ถ้ามาไม่ทันเนี่ยตาชาติไปแย่แน่ๆเลย
เพราะอย่างนี้ไงล่ะครับป้า เราควรที่จะเรียนรู้วิธีการทำ CPR ไว้ เพราะความสำคัญของการทำ
อืม
CPR เนี่ยอยู่ที่การทำที่ถูกต้องและก็ทันเวลานะครับ เพราะถ้าสมองขาดออกซิเจนเกิน 4 นาทีเนี่ยสมองอาจจะเสียหายได้
อืม
อ๋อแล้วพอดีผมครับจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยจัดอบรม CPR ด้วย
อืม
ยังไงฝากเชิญทุกๆคนมาด้วยนะครับ ฝากคิวประชาสัมพันธ์ที่ร้านด้วยนะ
งั้นก็เดี๋ยวดีเลยนะคิวเดี๋ยวป้ามีประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวป้าเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมด้วย
ได้ขอบคุณครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับป้าเมื่อกี้โชคดีมากเลยนะครับที่ตลาดใกล้ๆเนี่ยมีเครื่อง
นะ
AED
อืม
เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถช่วยคนได้อีกเยอะเลยละครับ
อืม
ผมคิดว่าในสถานที่ที่มีคนเยอะๆอย่างตลาดนะครับห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่สวนสาธารณะเองเนี่ยควรจะมีเครื่องนี้ติดไว้ด้วยยังไงฝากป้าด้วยนะครับ
ว่าชื่ อเครื่องอะไรอีกทีนะคะคุณหมอคิวช่วยกันฟัง
AED ครับ
AED นะเราจะได้เสนอให้ถูกต้องโอเค
ใช่ ยังไงรบกวนป้าด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะหมอจ้าขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ